องุ่นแดงนอกมาแล้วครับด้านหน้าด้านในเชิญแวะดูแวะชมชิมกันได้ก่อนนะครับองุ่นแดงนอกขายเป็นกิโลกิโลละหกสิบบาทสองกิโลร้อยหรือต้องการเป็นเข่งก็มาสอบถามได้เลยนะครับองุ่นแดงนอกอร่อยอร่อยมากันตรงนี้แล้วครับ เชิญเลยครับคุณพี่คุณน้าคุณอาเชิญแวะดูแวะชมกันได้ก่อน ผลไม้องุ่นแดงมาจากนอกกันตรงนี้ผลไม้อร่อยอร่อยมาบริการท่านแล้วนะครับด้านหน้าด้านในแวะดูแวะชมกันได้ก่อนมาบริการถึงที่ถึงหน้าบ้านท่านแล้วองุ่นแดงนอกมาแล้วจ้าองุ่นแดงนอกมาแล้วครับคุณพี่คุณน้าคุณอาซื้อเก็บไว้ที่บ้านรับประทานกับครอบครัวหรือจะซื้อไปจำหน่ายขายเราก็มีบริการราคาส่งกันเลยทีเดียวนะครับ องุ่นแดงนอกอร่อยอร่อยมาแล้วครับ เป็นผลไม้อร่อยทานในครอบครัวมาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วแวะสอบถามรถหน่วยบริการเราได้ก่อนนะครับ องุ่นแดงนอกองุ่นแดงนอกหวานหวานอร่อยอร่อยเชิญแวะดูแวะชมกันได้ก่อนนะครับด้านหน้าด้านในสอบถามพ่อค้าแม่ขายอยากจะเอาไปจำหน่ายสอบถามเราได้นะครับ สำหรับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านคุณน้องคุณหนูคุณพี่คุณน้าคุณอาจะซื้อไว้รับประทานกับครอบครัวก็อร่อยอร่อยนะครับ สำหรับท่านที่มองหาผลไม้ไว้ทานในครอบครัวไม่ว่าจะฤดูกาลไหนนะครับ ผลไม้ไทยๆเราก็มีทานตลอดฤดูเลยนะครับท่านอยากจะได้องุ่นวันนี้เรามีองุ่นนอกนะองุ่นแดงรสชาติอร่อยอร่อยลูกสวยๆนะสดสดใหม่ๆมาบริการท่านนะครับ อ่ามาดูมาชมกันได้ครับนะกิโลละหกสิบบาทซื้อสองกิโลร้อยเดียวเท่านั้นเองนะครับเชิญแวะดูแวะชมกันได้เลยนะครับกิโลละหกสิบนะหรือท่านต้องการแบบเป็นตะกร้าเราก็มีบริการนะครับองุ่นแดงนอกลูกสวยๆรสชาติอร่อยอร่อยนะครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านคุณพี่คุณน้าคุณอาด้านหน้าด้านไหนอยากจะได้องุ่น ไว้ทานในครอบครัวอ้าวโบกไม้โบกมือนะเรียกรถหน่วยบริการเรียกพนักงานเราได้นะครับองุ่นแดงนอกมากันตรงนี้แล้วจ้า จะซื้อเป็นกิโลนะครับกิโลละหกสิบบาทนะสองกิโลร้อยเท่านั้นเองนะครับหรือจะซื้อเป็นตะกร้าพ่อค้าแม่ขายจะเอาไว้จำหน่ายเราก็มีราคาส่งให้ นะท่านมาดูมาชมกันได้ก่อนนะครับองุ่นแดงนอกนะนานๆทีจะมาให้บริการนะครับนะถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านผลไม้อร่อยอร่อยองุ่นแดงองุ่นแดงนอกมากันตรงนี้ซื้อหาสอบถามกันได้ก่อนนะครับองุ่นแดงนอกมาแล้วครับด้านหน้าด้านใน เชิญแวะดูแวะชมชิมกันได้ก่อนนะครับองุ่นแดงนอกขายเป็นกิโลกิโลละหกสิบบาทสองกิโลร้อยหรือต้องการเป็นเข่งก็มาสอบถามได้เลยนะครับองุ่นแดงนอกอร่อยอร่อยมากันตรงนี้แล้วครับ เชิญเลยครับคุณพี่คุณน้าคุณอาเชิญแวะดูแวะชมกันได้ก่อน ผลไม้องุ่นแดงมาจากนอกกันตรงนี้ผลไม้อร่อยอร่อยมาบริการท่านแล้วนะครับด้านหน้าด้านในแวะดูแวะชมกันได้ก่อนมาบริการถึงที่ถึงหน้าบ้านท่านแล้วองุ่นแดงนอกมาแล้วจ้าองุ่นแดงนอกมาแล้วครับคุณพี่คุณน้าคุณอาซื้อเก็บไว้ที่บ้านรับประทานกับครอบครัวหรือจะซื้อไปจำหน่ายขายเราก็มีบริการราคาส่งกันเลยทีเดียวนะครับ องุ่นแดงนอกอร่อยอร่อยมาแล้วครับ เป็นผลไม้อร่อยทานในครอบครัวมาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วแวะสอบถามรถหน่วยบริการเราได้ก่อนนะครับ องุ่นแดงนอกองุ่นแดงนอกหวานหวานอร่อยอร่อยเชิญแวะดูแวะชมกันได้ก่อนนะครับด้านหน้าด้านในสอบถามพ่อค้าแม่ขายอยากจะเอาไปจำหน่ายสอบถามเราได้นะครับ สำหรับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านคุณน้องคุณหนูคุณพี่คุณน้าคุณอาจะซื้อไว้รับประทานกับครอบครัวก็อร่อยอร่อยนะครับ สำหรับท่านที่มองหาผลไม้ไว้ทานในครอบครัวไม่ว่าจะฤดูกาลไหนนะครับ ผลไม้ไทยๆเราก็มีทานตลอดฤดูเลยนะครับท่านอยากจะได้องุ่นวันนี้เรามีองุ่นนอกนะองุ่นแดงรสชาติอร่อยอร่อยลูกสวยๆนะสดสดใหม่ๆมาบริการท่านนะครับ อ่ามาดูมาชมกันได้ครับนะกิโลละหกสิบบาทซื้อสองกิโลร้อยเดียวเท่านั้นเองนะครับเชิญแวะดูแวะชมกันได้เลยนะครับกิโลละหกสิบนะหรือท่านต้องการแบบเป็นตะกร้าเราก็มีบริการนะครับองุ่นแดงนอกลูกสวยๆรสชาติอร่อยอร่อยนะครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านคุณพี่คุณน้าคุณอาด้านหน้าด้านไหนอยากจะได้องุ่น ไว้ทานในครอบครัวอ่ะโบกไม้โบกมือนะเรียกรถหน่วยบริการเรียกพนักงานเราได้นะครับ องุ่นแดงนอกมากันตรงนี้แล้วจ้า จะซื้อเป็นกิโลนะครับกิโลละหกสิบบาทนะสองกิโลร้อยเท่านั้นเองนะครับหรือจะซื้อเป็นตะกร้าพ่อค้าแม่ขายจะเอาไว้จำหน่ายเราก็มีราคาส่งให้ นะท่านมาดูมาชมกันได้ก่อนนะครับองุ่นแดงนอกนะนานๆทีจะมาให้บริการนะครับนะถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านผลไม้อร่อยอร่อยองุ่นแดงองุ่นแดงนอกมากันตรงนี้ซื้อหาสอบถามกันได้ก่อนนะครับองุ่นแดงนอกมาแล้วครับด้านหน้าด้านใน เชิญแวะดู แวะชม ชิมกันได้ก่อนนะครับ องุ่นแดงนอกขายเป็นกิโล กิโลละหกสิบบาท สองกิโลร้อย หรือต้องการเป็นเข่ง ก็มาสอบถามได้เลยนะครับ องุ่นแดงนอก อร่อยอร่อย มากันตรงนี้แล้วครับ เชิญเลยครับ คุณพี่คุณน้าคุณอา เชิญแวะดูแวะชมกันได้ก่อน ผลไม้องุ่นแดงมาจากนอกกันตรงนี้ ผลไม้อร่อยอร่อย มาบริการท่านแล้วนะครับ ด้านหน้าด้านใน แวะดูแวะชมกันได้ก่อน มาบริการถึงที่ถึงหน้าบ้านท่านแล้ว องุ่นแดงนอกมาแล้วจ้า องุ่นแดงนอกมาแล้วครับ คุณพี่คุณน้าคุณอา ซื้อเก็บไว้ที่บ้านรับประทานกับครอบครัว หรือจะซื้อไปจำหน่ายขายเราก็มีบริการราคาส่งกันเลยทีเดียวนะครับ องุ่นแดงนอก อร่อยอร่อยมาแล้วครับ เป็นผลไม้อร่อยทานในครอบครัว มาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้ว แวะสอบถามรถหน่วยบริการเราได้ก่อนนะครับ องุ่นแดงนอก องุ่นแดงนอก หวานหวานอร่อยอร่อย เชิญแวะดูแวะชมกันได้ก่อนนะครับ ด้านหน้าด้านใน สอบถาม พ่อค้าแม่ขายอยากจะเอาไปจำหน่าย สอบถามเราได้นะครับ สำหรับคุณพ่อบ้าน คุณแม่บ้าน คุณน้องคุณหนู คุณพี่คุณน้าคุณอา จะซื้อไว้รับประทานกับครอบครัว ก็อร่อยอร่อยนะครับ สำหรับท่านที่มองหาผลไม้ไว้ทานในครอบครัว ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนนะครับ ผลไม้ไทยๆเราก็มีทานตลอดฤดูเลยนะครับ ท่านอยากจะได้องุ่นวันนี้เรามีองุ่นนอกนะองุ่นแดง รสชาติอร่อยอร่อยลูกสวยๆนะสดสดใหม่ๆมาบริการท่านนะครับ อ่ามาดูมาชมกันได้ครับนะกิโลละหกสิบบาท ซื้อสองกิโลร้อยเดียวเท่านั้นเองนะครับ เชิญแวะดูแวะชมกันได้เลยนะครับ กิโลละหกสิบนะหรือท่านต้องการแบบเป็นตะกร้าเราก็มีบริการนะครับองุ่นแดงนอก ลูกสวยๆรสชาติอร่อยอร่อยนะครับ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้าน คุณพี่คุณน้าคุณอาด้านหน้าด้านไหนอยากจะได้องุ่น ไว้ทานในครอบครัวอ่ะโบกไม้โบกมือนะเรียกรถหน่วยบริการเรียกพนักงานเราได้นะครับองุ่นแดงนอกมากันตรงนี้แล้วจ้า จะซื้อเป็นกิโลนะครับกิโลละหกสิบบาทนะสองกิโลร้อยเท่านั้นเองนะครับหรือจะซื้อเป็นตะกร้าพ่อค้าแม่ขายจะเอาไว้จำหน่ายเราก็มีราคาส่งให้ นะท่านมาดูมาชมกันได้ก่อนนะครับองุ่นแดงนอกนะนานๆทีจะมาให้บริการนะครับนะถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านผลไม้อร่อยอร่อยองุ่นแดงองุ่นแดงนอกมากันตรงนี้ซื้อหาสอบถามกันได้ก่อนนะครับองุ่นแดงนอกมาแล้วครับด้านหน้าด้านใน เชิญแวะดู แวะชม ชิมกันได้ก่อนนะครับ องุ่นแดงนอกขายเป็นกิโล กิโลละหกสิบบาท สองกิโลร้อย หรือต้องการเป็นเข่ง ก็มาสอบถามได้เลยนะครับ องุ่นแดงนอก อร่อยอร่อย มากันตรงนี้แล้วครับ เชิญเลยครับ คุณพี่คุณน้าคุณอา เชิญแวะดูแวะชมกันได้ก่อน ผลไม้องุ่นแดงมาจากนอกกันตรงนี้ ผลไม้อร่อยอร่อย มาบริการท่านแล้วนะครับ ด้านหน้าด้านใน แวะดูแวะชมกันได้ก่อน มาบริการถึงที่ถึงหน้าบ้านท่านแล้ว องุ่นแดงนอกมาแล้วจ้า องุ่นแดงนอกมาแล้วครับ คุณพี่คุณน้าคุณอา ซื้อเก็บไว้ที่บ้านรับประทานกับครอบครัว หรือจะซื้อไปจำหน่ายขาย เราก็มีบริการราคาส่งกันเลยทีเดียวนะครับ องุ่นแดงนอก อร่อยอร่อยมาแล้วครับ เป็นผลไม้อร่อยทานในครอบครัว มาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้ว แวะสอบถามรถหน่วยบริการเราได้ก่อนนะครับ องุ่นแดงนอก องุ่นแดงนอก หวานหวานอร่อยอร่อย เชิญแวะดูแวะชมกันได้ก่อนนะครับ ด้านหน้าด้านใน สอบถาม พ่อค้าแม่ขายอยากจะเอาไปจำหน่าย สอบถามเราได้นะครับ สำหรับคุณพ่อบ้าน คุณแม่บ้าน คุณน้องคุณหนู คุณพี่คุณน้าคุณอา จะซื้อไว้รับประทานกับครอบครัว ก็อร่อยอร่อยนะครับ สำหรับท่านที่มองหาผลไม้ไว้ทานในครอบครัว ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนนะครับ ผลไม้ไทยๆเราก็มีทานตลอดฤดูเลยนะครับ ท่านอยากจะได้องุ่นวันนี้ เรามีองุ่นนอกนะองุ่นแดง รสชาติอร่อยอร่อยลูกสวยๆนะสดสดใหม่ๆมาบริการท่านนะครับ อ่ามาดูมาชมกันได้ครับนะกิโลละหกสิบบาท ซื้อสองกิโลร้อยเดียวเท่านั้นเองนะครับ เชิญแวะดูแวะชมกันได้เลยนะครับ กิโลละหกสิบนะหรือท่านต้องการแบบเป็นตะกร้าเราก็มีบริการนะครับองุ่นแดงนอก ลูกสวยๆรสชาติอร่อยอร่อยนะครับ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้าน คุณพี่คุณน้าคุณอาด้านหน้าด้านไหนอยากจะได้องุ่น ไว้ทานในครอบครัวอ่ะโบกไม้โบกมือนะเรียกรถหน่วยบริการเรียกพนักงานเราได้นะครับองุ่นแดงนอกมากันตรงนี้แล้วจ้า จะซื้อเป็นกิโลนะครับกิโลละหกสิบบาทนะสองกิโลร้อยเท่านั้นเองนะครับหรือจะซื้อเป็นตะกร้าพ่อค้าแม่ขายจะเอาไว้จำหน่ายเราก็มีราคาส่งให้ นะท่านมาดูมาชมกันได้ก่อนนะครับองุ่นแดงนอกนะนานๆทีจะมาให้บริการนะครับนะถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านผลไม้อร่อยๆองุ่นแดงองุ่นแดงนอกมากันตรงนี้ซื้อหาสอบถามกันได้ก่อนนะครับ